ว่าไป
ไม่เอาข้าเอาอันที่ข้าคิดวันก่อนตอนของเมื่อวานก่อนดีกว่า อันนี้คืออันข้าคิดไว้ทั้งหมดสองอัน อันนี้อันที่ข้ากำลังจะพูดคืออันรอบแรกใช่ไหม
มาแล้ว สมมติตรงนั้นคือเวที
อิงรอข้าด้วยดี อิงฟังข้าพูดเลยไม่ได้หรอกข้าขี้เกียจเดินว่ะประเด็นอะ ข้ารู้สึกว่าตะกี้ข้าเดิน
เองต้องอยู่บนเวทีไง
ไม่เป็นไรข้าแบบข้าอยู่ที่พื้นได้ข้าแบบ
ไม่เอาเองอยู่บนเวทีแล้วไงต่อเร็วผู้เข้าประกวดเร็ว
เดินดินได้ แป๊บนึงแป๊บนึงข้าขอเดิน
ผู้เข้าประกวดหมายเลขอะไรเองหมายเลขอะไร
แป๊บนึงค่ะหมายเลข3นี่ไงเดี๋ยวข้าจะแนะนำตัวให้อิงฟัง
เลข3 โอเค
เออสักครู่นะสักครู่นะ
ขึ้นไปข้างบน
ไม่เอาข้าอยากอยู่ข้างล่างแบบคนเดินดินทั่วไปข้าไม่ได้อยากเป็นจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าอย่างนี้ข้าไม่เอาข้าไม่ชอบ
หมายเลข 3นี่ข้านั่งดู
อ่ะโอเคข้าจะพูดว่า Hello my name is Jelak Escobar my number 3 my country น้ำพุนาสภา ผู้ส่งเข้าประกวดไม้นี่ คติประจำใจ ถ้าเศรษฐกิจมันซบเซาหันมาเซิร์ฟเราก็ได้นะครับ อันนี้คืออันที่ข้าคิดเองใช่ไหมแบบที่คิดเมื่อวานเองดินข้าปะเนี่ยตะกี้ข้าเปิดไม่เปิด
ได้ยิน
โอเค ส่วนอีกอันนึงคืออันนี้ข้าคิดได้ระหว่างตอนบ่ายใช่ไหมช่วงบ่ายๆ Hello my name is Jelak Escobar I come from น้ำพุนาสภา
ไหนน้ำพุ
ไม่ นี่ไงน้ำพุ
มันพิน้ำพุตรงไหน
เอาเป็นว่ามันคือน้ำพุ
อ่ะโอเค
My daddy หัวหน้าแก๊งยูบางหน้า และวันนี้เจรักก็มาในชุดธรรมดา ชุดเขียวๆมาพร้อมกับผ้าโพกหัวจริงๆข้าจะต้องใส่ผ้าโพกหัวเดี๋ยวข้าใส่ผ้าโพกหัวแป๊บนึง
อ่ะใส่
โอเคเดี๋ยวข้าถอดหมวกลงนี้ก่อน
อ่ะ
แต่ข้าก็มาพร้อมกับแว่นน้องเขียวของข้า สักครู่นะจ๊ะนะครับ
อืม
เริ่มที่ชุดเขียวๆไหมนะ ชุดเขียวๆมาพร้อมกับผ้าโพกหัว บนเวทีท่ามกลางไฟที่สลัว แต่มันคือตัวตนหนูสุดขั้ว ทุกคนนั้นจำได้แน่นอนชัวร์เองจำข้าได้หรือเปล่ากับชุดนี้
ได้
เฮ้รู้ป่ะชุดเนี้ยเนี่ยมีความหมาย ไม่อึดอัดแถมยังรู้สึกสบาย ดังชีวิตถ้าตึงไปก็ไม่ไฟ แต่หย่อนไปมันก็คงไร้ความหมายจบละ เป็นไง แต่จริงๆมันต้องมาแบบแรปนะแต่ข้าทำไม่เป็นว่ะ
อ่ะ
ข้าได้แต่อ่านอะบทอักขยะเนี้ย
เสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ
แล้วก็เดิน
ผ่านเข้ารอบ
ถูกต้องแล้วก็ได้มงเลยแทนพี่ธัญญา
ได้มงเลยเหรอแค่นี้ได้มงเลยเหรอ
จริงๆแค่นี้แหละได้มง
คำถามอะคำถามอะ
ไม่รู้ข้ามาไม่ทันคำถามมาดิ
สมมุติคำถามช่วงเขามีช่วงไหนนะคำถามช่วงเลยนะ
ข้ารู้แค่ว่าเขามีคำถาม10คัด10คนใช่ไหมแล้วก็
ช่วงแบบช่วง topic อะเขาเรียกว่า
ข้ามาทัน
keyword คำถามช่วง keyword
keyword ข้ามาทันมันมี sexual harassment KK Town
โอเคนี่คำถามค่าคำถามค่า
แล้วก็ ได้
keyword คือ จาขอบ
คือ จาคอบนะคะสำหรับใจรักนะคะใจรักจะไม่พูดว่าขอบคุณสำหรับคำถามค่ะซึ่งใจรักมองคิดว่าคำนั้นนะคะใครๆก็พูดได้แต่สำหรับใจรักนะคะจาคอบก็คือคนพิเศษสำหรับใจรักคนหนึ่งจาคอบจะอยู่กับใจรักทุกๆช่วงเวลาตั้งแต่ ใจรัก จะเรียกว่าใจรักเข้าเมืองมาก่อนจาคอบอย่างนั้นก็ได้ค่ะใจรักเห็นจาคอบตั้งแต่จาคอบเข้าเมืองมาครั้งแรกใจรักมีจาคอบเป็นเพื่อนไม่ว่าจะทำอะไรจะไปหาเรื่องจะไปปากแซบกับใครก็จะมีจาคอบเสมอและบางที จาคอบเหมือนจะเป็นคนที่ปกป้องใจรักได้ แต่ก็มายืมเงินหนูทุกครั้งเลยค่ะ ซึ่งสำหรับใจรักนะคะว่าถ้าวันหนึ่งจาขอบหายไป ใจรักก็ต้องคิดถึงจาขอบมากแน่ๆซึ่งมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นมาแล้ว เพราะว่าจาขอบได้โดนใบแดงไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะอิงเกณฑ์ทหารใช่ไหมจาขอบได้ไปเป็นทหาร ซึ่งสำหรับใจรักตอนแรกคิดว่ามันเป็นระยะเวลาที่นานมาก แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้นานหรอกค่ะ แต่เราก็มีการไปหากันเราพามิเกล พายูนะไปหาจาขอบเพื่อไม่ให้จาขอบคิดถึงพวกหนู แต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเอาแค่นี้นะคะพอละอย่าเยอะเลย
เอ้า นี่กรรมการก็ให้คะแนนไม่ได้ดิแบบนี้ ยังตัดจบแบบนี้มันลงไม่สวยอ่ะ
ไม่สวยยังไงอ่ะ
ก็จู่ๆก็แค่นี้แหละพอแล้วค่ะกรรมการอะไรแบบเนี้ย
เอ้า ก็ข้าชนะแล้วอ่ะ ข้ามีมงกุฎและอิงไม่รู้เหรอ
เอ้ายังไม่ผ่าน keyword เลยมันมงกุฎอะไร
แม่ keyword คือรอบสุดท้ายแล้ว
ก็นี่ไงพอรอบสุดท้ายแล้วเองมาตัดจบแบบนี้แล้วเองจะได้มงกุฎได้ไง
ได้เขินหรือเปล่าเขินหรือเปล่าอะ
ไม่ฟังอยู่
เขินหรือเปล่า เขินหรือเปล่า
ไม่เขิน
ไหนยิ้มดิ
ไม่เขินอะไรเลย
มี แต่ว่าตอนเนี้ยมุมปากเองอะถึงรูหูรอบที่สามแล้วนะ
ไม่มีหรอก
ดูทำเสียงเข้มซะด้วยอะ
เอาต่อเร็ว
ถึงไหนแล้วคะลืมอะ
ถึงยูนะมิเกล
ช่วงเวลาที่จาขอบนะคะโดนเกณฑ์ทหารก็จะมีใจรักยูนะมิเกลแวะเวียนกันไปหาจาขอบเพื่อไม่ให้จาขอบเกิดความเหงาคิดถึงบ้านแต่เมื่อจาขอบกลับมาค่ะวันนั้นใจรักไม่ได้ไปรับจาขอบเพราะด้วยที่ว่า หนูไม่ได้รู้ว่าจาขอบจะกลับมาหนูดันรู้จักคนอื่นซึ่งพอหนูรู้จากคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่า เออทำไมจาขอบไม่ได้เลือกที่จะบอกหนูเองมันเลยทำให้หนูอ่ะไม่ไปรับและเลือกจีเล็กต่อ ซึ่งวันนั้นก็ทำให้จาขอบโกรธหนูมากที่หนูไม่ไปรับแต่เราก็ไม่ได้โกรธกันถึงขั้นที่เราจะไม่คุยกันค่ะแล้วพอ ระยะเวลาผ่านไปนะคะแล้วก็มีการเติบโตขึ้นตามช่วงอายุของเราสองคนเราก็ได้มาทำงานที่นี่มาเรียนที่นี่มาอยู่ที่ KK Town นั่นเองค่ะทุกคนซึ่งมันคือจุดเริ่มต้นของใจรักและจาขอบใน part ที่สองค่ะ
มีเป็นซีซั่นด้วยเหรอ
ถูก
อืม
ถ้าเองบอกว่ามันจัดต่อไม่สวยข้าก็จัดให้มันสวยนะเนี่ย
โอเคสวยอยู่โอเค
สวยเหมือนข้าเลยอ่ะ เฮ้ย
ฮ่า
สวยเหมือนข้าเลยว่ะ
แต่ตอนนั้นน้อยใจจริงนะที่ไม่ไปรับ
ก็ข้าพูดแล้วไงว่า เองบอกทุกคนได้แต่เองไม่ได้บอกข้าข้าต้องไปรู้จักปากคนอื่นซึ่งข้าก็รู้สึกว่า
ข้าจะบอกเองยังไงติดต่อกันก็ติดต่อไม่ได้
เองมีโทรศัพท์เองมีเบอร์ข้าเองยังติดต่อคนอื่นบอกคนอื่นได้เลยว่าเองจะบินมาวันนั้นแต่เองไม่ได้บอกข้าคนเดียว
ใช่เหรอ
ถูก
โอเคแต่สรุปว่าทั้งหมดที่เองซ้อมมา
ข้าได้โชว์แล้ว
แค่กับข้าเองดูดิคนเต็มไปหมดเลย
ไม่เป็นไรข้าได้โชว์กับเองก็พอแล้ว
ดูดิคนเต็มไปหมดเลยขอบคุณคนดูต้องอัศจรรย์นั้นด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอุ้ยหนูเขินอะ
โอเคขอบคุณคนดูบนหลังคาบ้านนู้นด้วยนะโอ
หนูเขินนะทุกคนคือแบบหนู้เขินนะคะ
ยดูดิดูดิเต็มไปหมดเลยโอ้ย
คือแบบเขินนะคะหนูได้มงเนี่ย
ดูดิดูดิเขาเปิดไฟดูด้วยดูดิบนตึกนู้นเขาด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณด้วยนะครับ
โอ้ เขาเปิดสปอตไลท์เรียกเขาเปิดสปอตไลท์เรียกเอง คือแบบ เดี๋ยวหาท่าบงมาก่อนนี่ดูแบบขอบคุณนะคะทุกคนไม่เป็นไรค่ะสำหรับวันนี้ใจรักต้องขอบคุณคุณจาขอบมากนะคะที่ให้มงกับใจรักและใจรักจะรักษาตำแหน่งนี้ให้ดีอย่างดีเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ฮ่า ฮ่าสรุปแล้วก็มีแค่เราสองคนเนี่ยนะ
ทำไมเราสองคนยอกันเก่งจังเลยวะ
อืม ยอเก่งไม่เท่าไหร่เองเล่นสุดอะ คำถามคือ
เอ้า
เออแต่ข้าเข้าใจแหละเองไม่ได้อยู่บนเวทีไงเองเก็บกดอุตส่าห์เตรียมมาตั้งเยอะ แต่ข้าก็ได้เป็นคนดูนะ
เขาไม่ได้เก็บกด ดูใครเหรอ
ก็ดูเองไง
ดูค่าอ๋อโอเคดูค่าโอเคเข้าใจละ
ใช่แล้ว
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเองไปนอนได้แล้วมันตี 4แล้วไป
ไปบ๊ายบาย
เดี๋ยวร่างกายซ่อมแซมไม่ทันไปไปนอนไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย